ได้บ่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนัตตี้ศรีอิสานครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับเต้ยรังสิมันต์นะครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เขาค้อ ตัวซื้ออาจจะกลับกันจังหน่อยพี่น้อง
ครับผม ครับผม
มันกล่องไหน <laughs>
ใจเย็นเด้อพี่น้อง อันนี้น่าจะได้
วันนี้เราก็มาฉลองวันเกิดที่ ข้างถนนนะครับผม <laughs>
มาไกลแท้เนาะ
แล้วก็มาฉลองวันเกิดที่เขาค้อนะครับผมมา
ได้บ่
กินหมูกระทะแล้วก็จะกลับนะครับผม
สวัสดีพี่น้องครับผม
สวัสดีพี่น้องป้องไปนะครับผม
โอ้เป็นไวแท้
ไม่ไหนเด้อไม่ไหนเด้อ
สวัสดีคนหล่อทั้งสองสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องเด้อนะครับ
เอา
แม่เหมือน
คือกันแท้
สวัสดีพี่น้องทั้งสองคนครับ
ยัง
<laughs>
พี่น้องทั้งสองคน
มาเด้อพี่น้องครับผมบรรยากาศดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้
อากาศกำลังเย็นๆครับผม
ครับผมขออนุญาตพักรถก่อนนะครับผม
แต่มันเมียพี่น้อง
โอ้แบบเหงาเลยนอนจักคืนสองหนุ่ม
เอาสิมาอีก2 เดือนเลยครับผม
<laughs> เอาสิมาจัก2 เดือนบ่มีเงิน
<laughs>
อันนี้มาวันเกิดนะครับผมวันเกิดนัตตี้เด้อนะครับผม
ครับผม
ไปเที่ยวบ่ว่าซั่นแม่นครับผม
อันผู้ใดเห็นยายเผิงก็ฝากบอกเราหน่อยเด้อพี่น้อง
อันเดียว อันผู้ชวนมา บ่ได้มา อันผู้ถูกชวนนี่มาก่อนหมู่
ผู้ส่วนบ่ได้มาผู้มาบ่ได้ส่วนเนาะครับพี่น้อง
สวัสดีครับน้องเต้ยน้องนัทสวัสดีครับผมสวัสดีเด้อพี่น้องนะครับผม
เอ้า เหี้ยอีกแล้วโทรศัพท์ ครับผม
นั่งเล่นนำกันพี่น้องขออนุญาตพักรถก่อนช่วงนี้ ได้โอกาสนั่งไลฟ์สดนะครับ
เดินทางมาตั้งแต่เที่ยงพุ่นพี่น้อง
แบบเหงาโลด
ออกจากร้อยเอ็ดมาตอนเที่ยงนะครับผม มาก็มาฮอดนี้ประมาณเกือบทุ่ม
แม่นครับผม โอ้แต่ว่าไกลอยู่เด้อ
ไกลอยู่ ขับไปเชียงใหม่ก็สิ4 ทุ่มจั่งฮอด
มาสองคนนี่ติ แม่นครับ
แม่นพี่น้อง <laughs> มาแบบศรีธัญญานะครับผม
ไปไสก็ไปสองคนนี่แหละพี่น้องจักสิไปไส
<laughs> เหงาๆ
พี่อาร์ตขอให้มีความสุขมากๆนะครับ น้องชาย
ขอบคุณครับ
ครับผม มาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับผมทักทายเข้ามาได้นะครับ
ครับผม ใครมาเที่ยวเขาค้อวันนี้ก็มาเจอ
หนาวไหม หนาว หนาวครับ
หนาว
แต่ว่าบ่ทันได้ใส่เสื้อซื่อๆ อัน
Happy Birthday จานัตตี้ขอบคุณครับ
คู่หู คู่หาว่าซั่น
อยู่ไสน้ออยู่เสาอยู่เสาบ่ เขาค้อครับผมขอเอาเขาค้อเอาค้อมัน
อันนี้อยู่ตรงจุดพักรถนะครับโอ้เสียงคือจั่งบ่มีแรงนี่ล่ะ
ครับผม
คือบ่หาชวนสาวมานำสาวทางไหน
ไผน้อ <chuckles>
เอมมี่ไม่มาด้วยเหรอ
หนาว
เอมมี่ไม่ได้มานะครับ
หนาวเด้
ตอนแรกพี่ผึ้งว่าสิมานำ
แม่นพี่น้อง แล้วถิ่มพวกข่อยแหม
<laughs> ถ
ข่อยเงิด
อนแก้หนาว พี่น้อง มีกลุ่มหนึ่ง
<chuckles>
มีนะครับผมเครื่องดื่มมีหมดนะครับแต่ว่า
มีอยู่มีอยู่
กินสองคนคือสิบ่เบิดดอกประมาณ
มาเด้อพี่น้องไผอยู่เขาค้อไผอยู่แถวนี้นะครับผมมา
สองถาด สองถาดกว่า <chuckles> สองถาดกว่าพี่น้องนะครับ
อืม
สุขสันต์วันเกิดน้องนัทเฮงๆรวยๆว่าซั่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสวัสดีครับขอบคุณสวัสดีครับพะนะ
ยังทักทายเข้ามาได้นะครับผมวันนี้พี่อาร์ต
<laughs>
ก็ไปดูพ่อนิดน้องเต้ยเล่นที่ร้าน เดอะเซิ้ง
เดอะเซิร์ อ๋อมื้อนี้เพิ่นมีงานบ่
มีงานอยู่
ผาซ่อนแก้วสวยมากนะอยู่ไส ผาซ่อนแก้ว
ผู้ใดอยู่ผู้ใดเคยมาเที่ยวแถวนี้ก็พี่น้อง ทักบอกได้เด้อนะครับผมว่า
แนะนำสถานที่เที่ยวได้นะครับผม
แม่นเพราะ <chuckles> ผมเพิ่งมาเทื่อแรกคือกันนะครับ
มาแบบงงๆพี่น้องอยู่ซื่อก็มาฮอด <laughs>
คิดอยากมาก็พอดีมาวันเกิดน้องนัทนำนะครับผมก็เลยแบบว่า
ครับผม
สองสี จะไปไส
<chuckles> อย่าท่าลอยดิ
เสียงข้อยคือตาลอยดีแท้
<laughs> เมื่อยรถพี่น้องเมื่อยรถ
เหนื่อยนะครับผมขับรถนี่ บ่ต้องถามเด้อ
คือจั่งสิเป็นหวัดนี่ล่ะ
แม่น FC จากไต้หวันจ้าว่าซั่น
ขอบคุณครับ
ผาซ่อนแก้วอยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะ
อ๋อ
อ๋อผาซ่อนแก้ว
เดี๋ยวมื้ออื่นสิอาจจะไปพี่น้องอาจจะไปค้นหา GPS แล้วก็จะไป
ครับผม
เพราะว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วหาหม้องนอนหาหม้องกินอิหยังก่อนล่ะเออ
อย่าลืมผาซ่อนแก้วนะครับไม่ลืมครับผม บอกได้เด้อพี่น้องหม้องใดเป็นตาไปเด้อพี่น้องผมสิพาไปถ่ายรูป
แนะนำเข้ามาได้นะครับผม
ครับผม ว่าแต่เน็ตมีนี่ ตาข้อยสิหลับแล้ว
ใครอยู่สัญญาณมันยังดีอยู่อั่น
แม่นๆๆอยู่ข้างบนสัญญาณดีอยู่นะครับผม
เทิงนี่
น้องเต้ยดูหล่อขึ้นอย่ามายอง
บ่ญ้องข้อยแหน่
ไฟหรือเปล่ามีมันเป็นไฟหรือเปล่า
ญ้องข้อยแหน่พี่น้องข้อยให้10 บาท
ฮะ
จ้างญ้อง
10 บาทก็มา
<laughs>
FC ทั้งสองเลยครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
สองหนุ่มคือหล่อดีแท้จ้าอันนี้มาวันเกิดน้องนัทนะครับผมนัตตี้ว่าอยากไปเขาค้อว่าซั่นก็เลยชวนผมมาเพราะช่วงนี้ไม่มีงานด้วยนะครับแบบว่า
ไอ้เต้ยว่างพอดีพี่น้อง
ผมว่างพอดีปกติมันก็เป็นไปบ้าไปผู้เดียว
คันเลา <laughs>
น้องนัทก็หล่อ เอามา10 บาทว่าซั่นโอ้
เอาเลขบัญชีมาหน่อยครับ <laughs>
ทิ้งเลขบัญชีไว้นะครับน้องนัทจะให้ทิปนะครับ
คนละ10บาทพี่น้อง
จะกลับ สิกลับมื้อใด บ่เป็นมื้ออื่นก็มื้อฮื้อครับผมอยู่ได้บ่โดนเด้อเงินบ่หลาย
อาจจะอยู่ มาเที่ยวงบ 1,500ครับน้ำมันหมด1,000
<laughs>
<chuckles> ค่ากิน500 <chuckles> ที่พักได้นอนในรถ
บ่ต้องถามนอนไสนอนในรถเอา
<laughs>
คิดอยากมาก็มาโลดบ่ถามเดะว่าผมมีเงินบ่อิหยังซี้นะ
ไม่ถามสุขภาพสักคำติ
<chuckles>
หนาวบ่มันก็หนาวล่ะครับมัน
โอ้หนาว
เทิงภูเนาะมันก็เป็นเย็นๆหนาวๆจักหน่อย
อันนี้ช่วงนี้นั่งพักรถก่อนพักรถพักคนพี่น้อง
พักเบิดซุอย่าง
ตาแบบเยิ้มโลด
ตื่นแต่เช้าเว้ยพี่น้องคิดเบิ่งดู
คิดจั่งใดชวนผมมา
<chuckles>
เขาค้อว่าซั้นอันนี้คือ ร้องเพลงเปิดหมวกหาค่าน้ำมันว่าซั้น
<laughs> คืออยู่คืออยู่
<chuckles>
เดี๋ยวข้อยไปตีกลองให้ ปะโลปงชึง
สุขสันต์วันเกิดจ้าน้องนัทว่าซั้น
ขอบคุณครับ
พี่อาร์ตขอให้พระคุ้มครองทั้งคู่ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
แต่ว่าถามว่า ทางอันนี้ ทางชันบ่ก็จักหน่อยอยู่พี่น้อง
ชันเลยพี่น้องชัน
ขึ้นไปอีก
คือสิล่ะ <chuckles> ขึ้นแบบ
<chuckles> โอ้รถจนอันนั้นเนาะ
อืม
จนบึ้น
นอนกี่คืนจ้ามาไกลแท้อาจจะ2คืนครับผม
2 คืนครับ2 คืนกับอีก3 วัน หรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้น
<laughs>
ตามศรัทธาเงินพี่น้อง แต่ว่า
<clears throat> ขอบคุณครับ
ถ้าเงินพอก็จะอยู่ยาวๆนะอยู่จักเดือนก็ได้ตั่ว
<laughs> ว่า
บ่ไอ้ที่ว่าอยู่จักเดือนนี่คืออยู่ในกลางทางแหม
อยู่เฮ็ดงาน อยู่เฮ็ดงาน
อยู่ข้างทางว่าซั้นแหม พี่อาร์ตก็โชคดีมีในวันเกิดครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้ตาแหม ตาต้องการพักผ่อนมากครับ
ร่างกายต้องการกระทะ
ครับผม ฮะหมูกระทะ
เออ <chuckles> กระทะ มีหมูกระทะมานั่งกินอยู่มื้อนี้บ่พี่น้อง
บ่มี
ขึ้นเขาค้อครับ
ขึ้นเขาค้อเขา
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ เบาๆครับมันขับแรงบ่ได้มันสูง
<chuckles> มันสั่นครับผม
มันชัน บรรยากาศเงียบแต่ว่าตรงนี้มันเป็นที่ตั้งแคมป์อีกที่หนึ่งนะครับผม
แต่ว่าบ่ได้เอาคันเอาเต็นท์มานี่หมู่ข้อยนอนนี่แหละพี่น้อง
แม่น ถ้าเอาเต็นท์มานี่บ่รู้ว่าอันนี้เนาะ
อืม
หมายสิมาเช่าห้องเอานะ
แม่นครับผม
เอากันผู้ละ400-500ก็อยู่นอนได้แล้ว ได้แนวหยังสู่กินแล้ว น้านัด
หลายอยู่ครับผมแต่ว่าไอ้นั่งเซาเมื่อยก่อนครับสิไป
ครับผม
ต่ออยู่อาจสิเป็นไลฟ์สด ในเพจในยูทูบหยังอีกก็ว่าไปพี่น้องมันสิมีอีกอยู่
ครับ ไปเรื่อยๆครับผมตามประสาครับผมสองสีไม่ใส่เสื้อแขนยาวกันหนาวเหรอครับว่าซั้น มีอยู่ครับผมแต่ว่าบ่ทันได้ใส่เนาะอยากแบบ
แบบ
เปลี่ยนบรรยากาศแหน่เพราะ
รับบรรยากาศเย็นๆนะพี่น้อง
ตอนขี่มาก็แดดว่าซั้นเดะ <chuckles> แดดร้อนแบบโอ้
ร้อนอีหลีมื้อเช้านี้มัน
แม่น
อืม เราสูงเราอยู่สูงอยู่บ่นี่
สูงๆขึ้นเราขึ้นมาลูกที่สอง
บ่ อืม
ผ่านตัวนี้มานะครับผม เดี๋ยวว่างๆ FC ไผอยากมาเที่ยวนำเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิ
ครับผม
ปักหมุดไว้เดี๋ยวผมสิออกซาเล้งอยู่
อ้าว
มานำกัน
มาหลายคน
ขี่มานำกันหลายคนสองหล่อทั้งสองเลยว่าซั้นขอบคุณครับ
คันแม่น FC อ้ายเต้ยคือสิได้ออกรถ10ล้อพู้นล่ะครับผมว่ามันจั่งเบิด
โอ้อย่าว่าเถาะ
รถขนหมู <laughs>
<chuckles> เนี่ยพี่น้องอั่น <coughs> ผมบอกว่าให้จัดวันเกิดอยู่แถวบ้านก็บ่จัดเดะอยากมาจัดอยู่เขาค้อเนี่ย
มากินใกล้ใกล้มันจั่งม่วนพี่น้อง
อืมไกลๆ
ขับรถชมบรรยากาศชมวิวมาม่วน
ขึ้นทับเบิกเลยว่าซั้น ใจเย็นเด้อ
อยู่ไส
ก็นี่ล่ะ
ใกล้ใกล้กันแม่นบ่
ก็ขึ้นไปอีก เพราะตัวนี้มันเป็นจุด พักรถ แถวๆหมวดทางหลวงครับ จัดอยู่สองคน แต่ว่าสองคนก็มันได้ครับ
มาแหมครับพี่น้องเขาค้อครับ มาพ้อพวกเราได้สองคนนะครับผมสองสี
ครับผม สุขสันต์วันเกิดว่าซั่น
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคำอวยพร ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบเข้ามาอย่างถาโถมนะครับผม
ครับ
<chuckles>
น้องเต้ยออกรถบัสเลยครับ FC จะได้ไปด้วย
แม่น <chuckles> รถบัสสองชั้นเลยเดะ
อ๋อ เดี๋ยวให้ผมผ่อนจักรยานแล้วก่อนเด้อ
<laughs>
ผมจั่งสิได้ออกรถบัสดอกเบิ่งทรงมื้อนี้
<chuckles> ผ่อนจักรยาน
ผมว่า ผ่อนจักรยานแล้วก่อนนะ โอ้ มีงบ 1,500นะครับผม ค่าน้ำมัน 1,100นะครับ
<laughs>
น้องเต้ยบ่ได้ไปนำวงแพรวพราวบ่ ผมไปอยู่ครับผมพี่น้อง ผม
ช่วงนี้ไม่มีงานครับผมก็เลยนี่
บ่มีงานช่วงนี้ ผมยังอยู่วงแพรวพราวเหมือนเดิมนะครับ
ผู้ใดก็กลับบ้านช่วงนี้พี่น้องเขาเพราะว่าแดนเซอร์แดนหยังนักร้องหยังก็กลับบ้านเบิดนะ
แม่นครับ ส่งใจให้น้องชายทั้งคู่ ขอบคุณครับผม
ครับ
มารับความหนาวซื่อๆดอก
มารับบรรยากาศเย็นๆพี่น้อง
มาจิบแอลกอฮอล์จักป๋องก็สิเมือแล้วนี่ <chuckles>
ชิลโพด <chuckles>
วันเกิดนัตตี้ว่าซั้น เอ้า เงียบบาดนี้
<laughs>
<chuckles> ขอบคุณแหน่ ขอบคุณทุกการทุกคำอวยพรด้วยนะครับผม
ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับผมที่ส่งเข้ามานะครับผม
ช่วงนี้ว่างงานก็เลยมาเที่ยวกันได้น้องทั้งคู่แม่นครับผม
แม่นครับผม
ถ้าบ่ว่างผมก็มาบ่ได้ดอก
ว่างๆว่างๆก็เจอกันบ่อยอยู่นะครับผมว่างๆก็นี่แหละพี่น้องมาหามาเล่นมาสู่กันกินนี่แหละพี่น้องเอ๊ย
ครับผม บ่ได้ไปไสมาไสดอกพี่น้อง อยู่นำกันนี่ล่ะ
ครับผม
บ่ไปบ่มาดอก สิไปไส ก็มื้อนี้ก็ขออวยพรให้น้องนัทด้วยนะครับผม มีความสุขมากๆนะครับผม
ครับผม
จั่งใดก็คือเก่าหั้นล่ะ คนเรามันงานบ่คือกันเนาะ
แม่นพี่น้อง
แต่ว่าก็ยังรักยังแพงคือเก่านะครับ อย่าลืมเที่ยวเผื่อ FC ด้วย ได้ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะครับผม ตั้งแต่ขอบทางนะครับผมถึงภูเขาเลยนะครับ
ต้นไม้ทุกต้นเลยนะครับผมจะนับมา
คือบ่ชวนยายมาเนี่ย โอ้ย
ยายเลาบ่อยากมาพี่น้อง
ยายเลามักเที่ยวป่าอยู่
<chuckles> วินพอดีเลาขี่รถขึ้นมานี่เลาวินท่าเบิ่งโลด
<chuckles> บ่ สองหนุ่มมาเที่ยวนำกัน เที่ยวเผื่อเอื้อยนำเด้อล่ะครับผม
ครับผม
อากาศหนาวเย็นรักษาสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยว
ครับขอบคุณครับ
รักษาอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ใส่เสื้อซื่อๆยังหนาวบ่ทันแรงยังบ่ทันได้ขึ้นไปอีกโซนหนึ่งอยู่นะครับผม
แม่นครับ มันมีขึ้นไปอีกใช่ไหม
ใช่
อืม
โอ้ ตาคือลอย
ตื่นแต่เช้าเนาะ มีแต่คนตื่นแต่เช้าพี่น้อง รอบหน้าขี่มอไซค์ขึ้นมาเนาะ
ตาหนาวคัก <chuckles>
คนละคันเลย
มีแต่คนโสด โสดบ่โสดอยู่ที่คนถามนะครับผม
อืม <laughs>
ถ้าบ่เหงามาสองคนบ่ได้เดะ <chuckles>
ฮะ
ถ้าบ่เหงานี่มาสองคนบ่ได้เดะ
แม่นพี่น้อง
เจ้าคือตาลอยอ้าย โอ้ขับรถเดินทางเมื่อยครับผม
ออก
แล้วไม่หาข้าวทานกันล่ะครับน้องเต้ยน้องนัท
ออกจากบ้านตั้งแต่เที่ยงพู้นน่ะ
หาอยู่ครับผมเดี๋ยวจักหน่อยสิได้ไปหารับประทานอาหารนะครับผม
แม่นครับ
อาหารค่ำเด้อพี่น้องตอนนี้
อาหารเย็น
เป็นเวลาประมาณสัก 1 ทุ่ม 22 นาที กับอีกกี่วิวะ
นับวิพร้อม
บ่เอาดอกตั๋วซื่อๆ
<chuckles> โอ๊
โอเคนะครับผมเดี๋ยว
ย
ผมสิขออนุญาตเดินทางต่อเด้อพี่น้องนะครับอันนี้มาแบบ
ครับผม
นั่งคุยกันซื่อๆแบบ
มาไลฟ์สดให้ดูก่อนว่าเราอยู่ที่นี่นะจั่งซี้นะพี่น้อง
แม่น 19:23 นาที เอ้า หนาวแล้วหาเช้ากอดเด้อ <laughs> วันวัดอิหยังวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอ๋อรู้สึกจะผ่านมาอยู่นะ ที่อยู่ตรงนู้นน่ะ
บ่ อันที่พระอันซ้อนกันหลายหลายน่ะที่เคยเห็นเขาเจ้าถ่ายรูปอยู่
แม่นๆๆเดี๋ยวสิไปเก็บ รูปภาพนะครับผมเพราะโดนๆได้มาพี่น้อง
ครับผม
ก็คือข้อยว่านั่นล่ะงบ1,000เอ๊ย1,500เติมน้ำมัน 1,000 <chuckles>
<laughs> นัตตี้บ่แฟนผมอา
อืม
<chuckles> อยู่ไสล่ะพี่น้องเอ๊ย
ไหนอีกเต้ยเอื้อย ชื่อ วิถิมได้บ่ฮะเอื้อยเสื้อเอ๊ยเอื้อยซื้อถิ้มได้บ่โสดบ่โสดอยู่ที่คนถาม <laughs> ซื้อบ่ได้ซื้อบ่ได้มันเป็นคำของผม
<laughs> คันซื้อแล้วสิบ่โสดแหม เขาว่า
เพราะว่า <chuckles> โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางก่อนเด้อพี่น้องนะครับผมอย่าลืมกดไลก์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวสิเก็บรูปภาพสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับผม
ครับผมพี่น้อง กดไลก์กดแชร์
ที่ เขาค้อนะครับผมได้มานำกันเด้อพี่น้องครับผมโอเคครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บผมบ๊ายบาย